ควันแรงมาก เอฟ ซี นะควันเยอะหน่อยนะฮะ อ่าขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับ นะเนื่องจากว่าตอนนี้เป็นเชฟนะฮะอยู่กับพี่จันหอมแล้วก็พ่อฟื้นนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมนะอยู่กับแอดมินเด้ออยู่กับแอดมินนะฮะ พี่นิกหิวหรือยัง
ค่ะ
หื
ลีดา
หิวหรือยังนั่งรอนั่งรอ
สู้ๆก็ขอบคุณมากครับ
นั่งรอคนเก่งนั่งรอตรงนี้นั่งรอตรงนี้แล้ว
ช่อง ช่างดำสตอรี่นะครับ ก็ขอบคุณมากครับสู้ๆก็ให้หัวใจด้วยก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับคุณ
ชิ้นนี้น่ากินนะไอหมูสามชั้นเนี่ย
นิดาวเกาะสมุยก็สู้ๆเหมือน
สามชั้น
อืม
กันนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ
อ่ะพี่นิกนั่งก่อนพี่นิกนั่งก่อน
ตอนนี้ผมก็
เอาไว้ตรงไหนเพราะเรากลัวน้องหมา
นั่งตรงนี้พี่นิกนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เสือให้กินนั่งตรงนี้ก่อนนั่งรอนั่งรอนั่งรอครับ
น่าจะ เกี่ยวแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยมือ แอดไทย
นั่งรอแล้วคนเก่งแล้วนั่งรอแล้ว
จะเตรียมรายละเอียดไปก่อนนะครับ
นั่งรอนั่งรอนั่งรอโอ้ควันขโมงโฉงเฉงเลย
วางไว้บนรถก็ได้
วงรถเหรอ
เอ ไอ นี่คือการ cooking นะเอ
ค่ะสวัสดีค่ะเอฟ
ไอเด้อ
ซีจ๋าสวัสดีเจ้า
ชมช่องช่างดำสตอรี่ก็กราบขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับ
ค่ะสวัสดีทุกท่านทุกคน
Cooking time นะ เอ ไอ
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า
We made a dinner you know
ที่ให้โอกาสและเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้ก็
สวัสดีเจ้า ก็ช่วยกันนะคะแต่เจ้ามาแล้วนะคะเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะเข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ
พี่หอมเนี่ยตับตับสุกแล้วพี่หอม
คุณมน สุกแล้วพี่หอมเอาใส่ถาดเลย
อืมเอาเอาเอาตับคีบออกให้เลย
ตอนนี้ก็มาดูรายการ
แมวมันแข็งแล้วมันไม่
อืมเดี๋ยวมันจะแข็ง
เมนู
ถ้ามันแข็งเราไม่เก่ง
เกิน
รอลุงนะครับ ก็มาดูปิ้งหมอกปิ้งหมูนะครับ
มันสุกแล้วนะน้องเสือจ๋า
พี่เสือจัดเองครับ ตรงนี้ ถ้าไม่ถ้าอะไรก็ต้องโทษพี่เสือนะครับ
ครับผม
น้องมนบอกว่าถ้าไม่อร่อยให้โทษถ้าเค็มให้โทษพี่พันธุ์เพราะพี่พันธุ์เป็นคนเอาเกียร์มาให้น้องมน
โอ้โห
อ้าวเหรอ
โอ้โหน่าอร่อยมากเลยนะครับดูนะครับ
เออก็พี่เขาไปอ่ะนี่ปูไปอันนี้กันมานู่น
พี่เสือจัดหนักจัดเต็มนะครับ
อ่า
ตอน
ไปหา
โอ้แต่ว่ามันหอมมากไม่รู้ใครสูตรใครเนาะ
นี้ ก็ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะพี่มนหมักแต่เกียร์อย่างเดียวอันนะพี่หอมก็ไปช่วยพี่มนไปหาพี่มนนู่นไม่ไม่
อ้าวไม่ได้ใส่ผงนัวด้วยเหรอ
ไม่ใส่ว่ะใส่ไม่น่าจะไม่ใส่นะน้องมน
ที่ทางแม่ครัวพ่อครัวจัดเตรียมอาหารไว้ตอนแรงนะครับก็ขอบคุณมากนะ
เหรอ <laughs>
สูตรนะคะน้องมนบอกว่าหมักแต่เกลืออร่อย
ครับ
ค่ะคุณแม่ หมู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 
โอ้โห
หิวหิวหิว
มีการมีการเคาะด้วยนะครับ
เขาบอกว่าคนทำมาต้องแอบชิมก่อนนะเออไม่งั้นจะไม่จะไม่จะไม่รู้ว่าแซ่บหรือไม่แซ่บไง
ใช่ไหมเรายังไม่ได้ชิมเลย <laughs> แต่คนหมักนี่
เดี๋ยวผม
น้องมนแต่แอร์ไทยเอาเกียร์มาให้วะน้องมนวะ
อะไรครับเนี่ย
คนกินก็พวกเราเนี่ยนะคะ คนกินก็พวกเราดิ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
เออแอดใช่โอ้ยเออ
เดี๋ยวพี่เสือผมขออนุญาตตอนหนึ่งได้ไหมครับเนี่ย
ชิมใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวคนทำยังไม่ได้กินเดี๋ยวชิมก่อนไม่ได้เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวต้องชิมก่อนเดี๋ยวต้องชิมก่อนนะคะ
โอ้ยอย่าดูสิครับ โอ้ ครับครับ โอ้
เดี๋ยวต้องชิมช่าง
ย
พี่หอมอันนี้ได้แล้วสามชิ้น
ดำก่อน
สวัสดีค่ะ
นี้ได้แล้ว
ได้
โอ้
อยู่กับ
แล้วใช่ไหม
อุตส่าห์ขโมย
สมอนชาแน
นั่นแหละ
ไม่มีใครเห็นนะครับ
ลสมอนชาแนลนะคะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ
โอ้ยอุตส่าห์ขโมยมานั่น
<laughs>
เพราะว่าถ่ายคลิปอยู่
นี่ด้วยนี่ด้วยได้แล้ว เออแล้วแล้วแล้วตกตกตกเออ เอ้ย
ไม่
อืม
ค่ะคุณเมย์จัด
เอ๊ะเรามีน้ำจิ้มหรือยัง
จัดคุณเมย์จ๋าอันน้องมนต์กำลังทำอยู่
อ๋อน้องมนต์กำลังทำน้ำจิ้มนะฮะ
แล้วก็จะทำส้มตำด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูช่วยน้องมนต์อีกทีนะคะเนาะ
อ๋อมีส้มตำด้วยนะครับ
โอ้ยังไงก็อร่อยมากเลยนะครับ
อันนั้นนั่นจิ้มแล้วคุณเมย์จิ้มไหมคุณเมย์จ๋า
ไฟเนี่ย ไฟยังย่างหมูได้อีกห้ากิโลนะ
อืม ใช่ไหมใช่ไหม เดี๋ยวน้องเดี๋ยวไปช่วยน้องมนต์อีกทีก่อนถ้าเสร็จอีกก่อน
อุ้ยน่าอร่อยแฮะ
ได้อีกชิ้นหนึ่งก็คงจะดีนะ
ชิมได้ไหม
แม่ค่ะ
ครับ
ชิมได้ครับผมชิมได้ระวังร้อนนะฮะ
จิ้มได้จ้ะ
เอาจับตัวนี้หน่อย
สุกแล้วนะแม่
อ่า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 
ลูกเออเอามามันเย็นก่อน
เป่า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 
เดี๋ยวจิ้มก่อน
เป่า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 
หันหน้ามาที่แม่ตอนยิบ กล้องเห็นเลย
เดี๋ยวเราไม่ต้อง
กล้องเห็นเลย
อยู่ใกล้ๆมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะหมดนะครับ
มันหอม
เดี๋ยวจะหมด <laughs> อย่าอยู่ใกล้มากเดี๋ยวจะหมดนะฮะ
เดี๋ยวก็ไปไกลๆหน่อย
อืม ก็ฟื้นกินแล้ว
เป็นยังไงครับพ่อฟื้นรสชาติอร่อยใช่ไหมฮะ
อร่อย
พ่อปืนขา
อันนี้สุกแล้วพี่หอมแล้วแล้วแล้วพี่หอม
ถ่ายคลิปอยู่
ฮะ
มันเห็นแต่ดากถ่ายคลิปอยู่
สุกแล้ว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 มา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 
นี่ถ่ายคลิปอยู่
ไหนอ่ะ
ไม่เห็นปากพ่อเออเอาอีกเอาต่ำลง
จาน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 
เออจังสั้นแหละ
อีกหัวมันเต็มน่ะ
นี่นี่สุกแล้ว
โอเคเป๊ะเลยพ่อ
พี่ไปตากอีกเหรอ
ขี้ปีกขี้ปีก
สุดยอด
มาพี่ไปเอาถาดอีก
นี่นี่นี่สุกแล้วนี่สุกแล้ว
เอาละว่าลิงเหรอเนาะ
ไม่ต้องให้สุกมากเดี๋ยวตับอ่ะ
โอเค เมื่อกี้เป๊ะเลยนะคะ
นั่นน่ะมันจะไม่หวาน
อันนี้อันนี้ไว้ก่อนอันนี้เป็นอันนั้น
ไม่พี่ไปเอาถาดอีกอันก่อน
เหรอ แล้วทานที่อันมาหั่นใส่นะ
นั่นน่ะกะละมังค่อยเอาไว้ให้เจ้าน่ะ เห็นบอกกะละมัง
น้องอันล้างไว้พูดอันหนึ่งแล้วเดี๋ยวขอบคุณครับพ่อเดี๋ยวมาไปเอาถาดก่อน
นั่นน่ะกะละมังน่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะอยู่กับแอดมินเด้อพี่เสือทำหน้าที่ย่างหมูอยู่นะครับผมนะขอบคุณเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมา
นะขอบคุณบอสนาทีนะสำหรับหมูมือนี้นะฮะ หลายกิโลเลยนะทุกคน นะกินแค่แก้หนาวได้ดีเลยนะฮะ หมูย่างนะครับหมูย่างคลายหนาวนะครับ นะดูสภาพที่คีบนะฮะ
ถอยไปอีกยายถ่ายคลิปอยู่
นะที่คีบของเรานะฮะเป็นแบบนี้นะฮะ